ผมจะมีวลีเด็ดของผมเว้ย ว่าเงินแม่งแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ถ้าเงินแก้ปัญหาอะไรไม่ได้แสดงว่าเงินมึงมีไม่พอ
อืม จริง
ถ้าคุณจ่ายหนักพอมัน solve ให้คุณได้แน่นอน
อืม
solve ไม่ได้คือมึงเงินมึงหมดแล้วไง
อืม
จ่ายไม่ได้
อืม
แม่งก็จะมีคนมาเม้นผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ เงินซื้อความตายได้เปล่า เงินซื้อเมื่อวานได้เปล่า ซื้อหา <laughs> มันผ่านไปไอ้เหี้ยนี่มันคือ fact มึงไม่ต้องคิดมัน
อืม
ใครจะไปซื้อความตายแต่เงินทำให้มึงตายสบายได้นะเว้ย
อืม อืมอืม
เงินทำให้ ยืดเวลาที่มึงจะตายออกไปอีก
อืม อืม
เผลอๆยืดไปจนวิวัฒนาการการแพทย์ หมุนไปอีกรอบนึงมึงกลับขึ้นมาได้ด้วยถ้าเงินหนานะ
อืม อืม อืมโอเคเราคุยกันมาจนถึงตรงนี้น่าจะเห็นตรงกันว่าเราคงต้องยอมรับแล้วว่าในปัจจุบันเงินสำคัญและการถ้ามีเงินมากกว่ามันก็ทำให้เราใช้ชีวิตได้สบายมากขึ้นแต่ปัญหาทุกวัน
อืม ใช่